เบิ่งครับเบิ่ง เช้านี้ที่ช่องหาครับ พาพี่น้องมาเบิ่งวิวบรรยากาศครับ เบิ่งดูพุ่นนะ
โอ้ยดอดได้ยี่สิบไข่วงยานี่
เออ
อยู่แต่ผมตัวหันไหนนะหมู
เช้านี้ ที่ช่องหาครับเบิ่งเบิ่งครับ เอาบรรยากาศมาฝากครับ <laughs>
วันนี้ยี่สิบไข่
ป่าเขาลำเนาไพร
ไหนได้สามได้แปดได้เก้า
มือนี้มาหาเลาะครับมือนี้มาหาเลาะ พูนครับไปกันแล้วครับพูน หาเลาะครับหาเลาะมือนี้เก็บเห็ดเก็บเห็ด ไปพี่น้อง ต่อไปเฮา ย่างครับ ฝนกระตกเล่นครับ สู่ครับทีมงานกันเด้ ลุยอย่างเดียว
โอ้ส่วนขาดเปื่อยแล้ว
อย่างไรเฮ้ย
เลย
มันเป็นมันล่างแล้ว
ต้องกี่ไร ตอบคุ้ยมากเลย ไก่
บ่แข็ง อย่ามาเลยครับเด้อผู้ใดกระสังช่องหานี่ <laughs> แต่ยัง ทางลงมาหาปลานี่ก็พอแห้งแล้ว
ตอนนี้กำลังยางไล่เก็บขึ้นไปครับ
ครับ ซาใจผมใจถอดตะลงมาแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ไก่บุบัด <laughs>
โอ้เดี๋ยวคนละมูละมู สามมูเนี่ยสามคน
โอ้ยได้ก็ได้ขี่ควายทับดอก
ที่ได้อยู่ไหนน้ำมูนี่แล้ว นะเดี๋ยวก็เป็นของห้องบางเลยจะช็อต บ่ดอกลงเหลืองเอา ลงขาว
เออยังดอกใหญ่บ่ ครับตอนนี้กำลังเก็บหากลับครับ เก็บกลับเรื่อยๆนะครับ ไปครับพี่น้อง ส่วนครับ ทีมงาน <laughs> ไปทางไหนทางพี่บ่ <sighs> พุ่นครับพุ่น กำลังฆ่ากันเก็บกลับครับ นี่ก็ออกอยู่ครับแต่บ่ออกหลายนะครับ เห็นยังเห็นยัง ใส่ใส่ ใส่ ใส่เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง
ไป
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
พี่น้องพวกไป คุยเหยียบข้อคุย
ปู๊ย แมง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทายเด้อดอกง่ายๆนั่น เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งพูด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 
อืมพูดเนาะ
นี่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 
ดอนก็จิ้มเอาจิ้มเอา อย่าแย่งกันเถอะเห็นว่าก็เลยให้ผมได้น้ำมูแน่
เอาไปแย่งดูนี่
ไม่พอเหยียบ
ก็ขึ้นเหยียบเลยเด้
เพื่อนไม่เหยียบกันวะ
เอ้ยเนาะ เอานี่เก็บเอา คุณครับ ผมบ่เก็บหอนเห็ดครับเบิ่ง้
โอ เอาหนาว
เอาเก็บเอาเก็บเอา
มุนอายะเลยวะ
อย่าแย่งผมท้อเพิ่นว่า ว่าปานเพิ่นนั่น นั่นไปเลยอย่าแย่งผมท้อว่าซั่น เลยบ่กล้าเอาเลย เฮ้ย อย่าแย่งผมท้อว่าซั่นแหม เฮ็ดแล้ว กำลังโง่กันแล้ว
ขาวหรอกหาหกดอก
เออกำลังโง่ขาวหั่นละ ใส่ใส่ถ่ายรูปเนี้ยอย่าเพิ่ง
ให้หมดเป็นสิได้เก็บง่ายบ่รอบาน
ฮะ ใช่ล่ะผมไปแห้งแมนอีหลีอันนี้แมนบ่นี่
เอาแม่
เอาแมนอยู่ตัวนี้ แมนดอกนึง ปาดมึงดูมึงดู นี่เอาเก็บเก็บเก็บพ่อใหญ่ ปา
โอ้
ดผู้รู้อยู่ดอกบางไง ผมฆ่าหาเบิ่งตะมูครับบ่ได้ดอกดอก พูดน่ะ
นั่น
พ่อครูไปเด้อเพิ่นน่ะ
นี่ เออปุ่นข้างหนึ่ง
จิ้มเอาเอาได้ไหมเฮ้ยถ้าพุ่นก็มีบ่
ปุ่นข้างหนึ่งห้อยมีตัว
อุ้ยใส่ใส่ล่ะ
เด้
แม่งผู้ได้หักเอาไปเดี๋ยวนี้
เออหักแล้วตัวนี้กล้วยหยับ
เหลือแตะเบ้า พุ่นอีกสองดอกครับเอาเพิ่นก็มานแล้วเดี๋ยวผมหาน้ำหมูกัน
เอาฝ่ายนี่คือ
อืม มันสิบ่พอปะ อันนี้แม่นหยังระบาดในทางนี้
ความของแท้
ฮะ
มันของปลอมบ่
โอ้ยเจ้าของพ่อมึงดูพี่น้อง ตะวันซ้อนบ่อันผมพ่อเฮ็ดละงะ หามเลย <laughs> เอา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 เท่านี้ก่อน หมูได้หมดแล้วผมไม่ได้จักดอกดอก เออเอาเลยเอาเลย ผมไม่ได้หมูจักดอกดอกดอนนี่ ไปเห็นน่ะ ไอ้นึงเพิ่นว่า อันอย่าแย่งผมท้อมาสั่น เว้ย เออ อย่าแย่งผมท้อมาสั่น ว่าสิว่าอยู่ไม่ค่าน้ำมันกูเนี่ยบ่ว่าสิว่าอยู่ โอ้ยมันก็บอกค่าโคตรเนาะ โอ้สิบกว่าดอกกันแล้วจะแย่งผมถอมาสั่น ถ่ายคลิปไปซื้อกันว่าจะแย่งผมถอมาสั่น <laughs> เอา ซ้ำนี่แหละครับสั่น